พี่ครับ อุ้ย ขวย อุ้ย อยู่ข้างทางเลยครับนี่ หมานแล้วครับ หมานแล้ว แต้มแรกพี่เฮา พี่ อุ้ย ใหญ่แล้วครับพี่ ใหญ่แล้วครับ อ๋อ โทษใหญ่อีกแล้ว สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ ท่านก่อนครับ บ่าวดอนแดงหาอยู่หากินครับผม มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ หาใส่บ่วงคือเก่าครับผม นี่ บ่วงเฮา เตรียมกระเป๋าซื้อแล้วครับ ใส่บ่หลาย <laughs> ใส่พออยู่พอกินเนี่ยครับ มื้อละโต มื้อละโตสองโตครับ ถ้าหมาน ได้ส่ำใดล่ะครับ ส่ำใดก็เอาเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินตามภาษาผู้บ่าวบ้านๆ นะครับ นี่ เขาสิหมายตามคันแทนาครับ เนี่ย ย่างไปนำคันแทนา นี่ครับ ถ้าลุ้นกันมื้อแลงพุ้นล่ะครับ เอาครับผมนี่ เขาย่างมาเห็นคลองนะครับเนาะ คลองมันเห็นบ่พี่น้อง นี่คลองมันครับนี่ นี่ไปนี่ครับนี่ ลงไปนี่ครับ มานี่ครับ นี่ไปคุยครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง พี่ ลงไปพี่น้อง พี่ เห็นเบิ่งพี่แล้วครับ ไปนี่พี่ แล้วครับ ลงให้หน้าไปพูด เดี๋ยวครับ ผมใส่นี่ละ เดี๋ยวใส่เบื้องหลังหนึ่ง สิดักไว้นี่ครับนี่ ตรงนี้สิคือ เอาเดี๋ยวใส่เบื้องครับนี่ สิดักไว้นี่เนาะ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ ใส่ดักไว้เลย เดี๋ยวเปิดออกดีๆครับ เอา ครับ ดักไว้เลยครับนี่ นี่ครับนี่ หาลุ้นกันครับ แลงนี่ครับผม มีแต้มมีโตบ่ บรรยากาศก็ดีครับ ว่าอันคือฝนสิตกนี่ครับ ฝุ่นมันไหลไปฝุ่นแล้วครับ ฝุ่นมันไหลลงไปฝุ่นละ พี่ครับ อุ้ย ขวย อุ้ย อยู่ข้างทางเลยครับนี่ ฝุ่น ย่างอ้อมตั้งโดน ที่แท้อยู่ข้างทาง ขวย <laughs> อู้ อันตุ่มบุ่มเลย หู ตัวนี้ มันคืออันไว้จังซี่ครับนี่ นี่ไผบ่จัก นี่มันคืออันหูจังซี่ครับ มันออกลูกเรื่องไหน เบิ่งขวยนี่ เฮ้ย ขวยนี่เปิดแล้วครับ ขวยนี่เปิดอยู่ พี่ครับ อุ้ย ใหม่ๆเลยครับ แจ๋ว พี่เฮา ไม้เด็ดอีกแล้ว ไม้เด็ดอีกแล้ว น่าจะโตพอดีพอดีนะครับ หนูคิดว่า เอานี่ครับ ขอใส่ก่อนครับ สิค่ำ หุ่นบรรยากาศก็ดีๆนะครับ เอาใส่ก่อนนะครับเด้อ พ้อกันมื้อแลงครับ เอาครับพี่ ยามเช้านะครับ หุ่น ฮึ ยังดิ้นอยู่หุ่นครับ ป๊าด ใส่อยู่นี่คือไปไกลแท้ นี่ครับ หมายไว้อยู่นี่ นี่ ใส่ไว้ซื่อนี่ครับ นี่ เอาตอนเช้านะครับเนาะ ปูบ่วงครับ เอาหมานแล้วครับหมานแล้วแต้มแรกพี่เฮา พี่โอ้ย ใหญ่แล้วครับพี่ ใหญ่แล้วครับ เอาโทษใหญ่อีกแล้ว มาแล้วครับพี่ครับมาแล้วมาแล้ว เบิ่งกันสดๆเลยครับนี่ ดูกันจัดๆเลยใช่ละหาง พี่ เอา ขอเอาก็ได้ครับเด้อเดี๋ยวมันฉีกขาด อ่ะสวัสดีครับผมหมานอยู่ครับเช้านี้ เมื่อคืนนี่ก็บ่หมานครับเมื่อคืนนี่ มีแต่ผ่านซื่อๆครับเช้านี้ก็ผ่านหลายอยู่ จะว่าได้อยู่ตัวหนึ่งครับผมหมานอยู่หมานอยู่ ครับผม เช้านี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าครับ มีแต้มมีตัวอยู่แต้มหนึ่งครับผม เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ พ้อกัน คลิปต่อไปครับผม สิไปหมายใด ช่วงนี้เขาก็เขียวๆเนี่ยครับ หาใช้น้ำเขาเขียวๆตามคันแท่หน้าเนี่ยครับ หม่องใดมีก็ได้หม่องใดบ่มีก็บ่ได้นะครับเนาะ ตามสภาพมันครับ หาอยู่หากิน เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นะนี่ครับผลงานเฮาเช้านี้เฮา มือละโตมือละโตครับ <laughs> มีแต่ผ่านครับผ่านหลายนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ หางบ่วงเนาะ เอา ฝนก็ตกครับฝนก็บ่เป็นใจ นี่หมานอยู่ครับหมานอยู่ตัวใหญ่อยู่ครับ